ขอหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอเกี่ยวอะไรกับบอสก็เงินเหล่านี้ไงเงินเหล่านี้ไงที่เป็นสปอนเซอร์ให้บริษัทไงเนี่ยไม่เกี่ยวหรอกคุณไม่รู้หรอว่าเงินเหล่านี้มาจากอะไรแลว้วพอถึงเวลาคุณจะไปทวงเงินขอคืนทุนมูลนิธิมูลนที่กันจอมพัลัห้าหมื่นบาทไอ้อย่างเงี้ยเงินเข้าคุณไม่ดูหรอเข้าใจหรือยังและในเนี้ยเขาก็บอกว่าปลอมก็คือปลอม เนี่ยตอนแรกบอกขายอ่ะเป็นแคร์แบร์พอถึงเวลาแล้วไม่ใช่จนกระทั่งมีม,มีเนี่ยมีเฟซบุ๊กอ่ะที่เขาเขียนบอกว่าระวังกันด้วยนะคะเราถามบอกแท้เห็นผ่านไลฟ์หลายครั้งแล้วก็หลอกลูกค้าทุกไลฟยขายแพงด้วยผมถามว่านี่ใช่หรือเปล่าต้องมาดูอันนี้ต้องมาดูอันนี้ซึ่งอันเนี้ยถามว่าคุณรู้ไหมถ้าใช่ คุณก็รู้ว่าเขาทำอะไรให้ได้ร์ลองมันแล้วเงินเหล่านี้ถ้ามันสุจริตอ่ะจริงหรือเปล่าอยากฟอ้องมีประมาทได้แต่นี่คือหลักฐานที่ผมเห็นและได้มาตั้งคําถามเพื่อให้ c ีอโอมิสแกรนด์อินเตอร์เนชได้ตอบว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคุณกลัวว่าจะเป็นเรื่องการฟอกเงินจากเงินที่คุณบริจาคไปครับแล้วคุณก็ด่าประชาชนว่างโง่ผมเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนที่ไม่ยอมรับกับคําว่าโม่ของคุณ เพราะคุณว่ากลัวยงฟอกเงินเมื่อคุณกลัวยงกลัวยงเงินฟอกฟอกเงินสิ่งเหล่านี้คุณตอบประชาชนได้ไหมคุณต้องแถลงข่าวและตอบให้ประชาชนได้รับรู้ว่าคุณรู้ไหมว่าการที่คุณไปโฆษณาธุรกิจประเภทแชร์ลูกโซ่ที่ว่านี้คนเขาเสียเงินเพราะเขาเชื่อว่าคุณจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขา นี่อันนี้เนี่ยการที่เขาเป็นสปอนเซอร์เขาเชื่อในคุณไงเขาสําคัญผิดในข้อเท็จจริงแล้วลงทุนไปแล้วศูนย์ไปอยู่หลายบาทแต่คุณก็ร่ารวยอยู่บนสิ่งเหล่านี้เ่ยมีใครออกมาตอบแบบนี้ได้ไหมมีคนถามบอกว่าไม่อยากจะให้ค่าไม่อยากจะให้แสงนั่นหมายความว่าซี o อของ MGI ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะ ตอบข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนแต่คุณเรียกร้องหาความโปรง่งใสจากบุรณิธิแล้วตัวเองโปรง่งใสตรงไหนคุณกับอีกคนหนึ่งที่รวมกันแล้วมียอดของการถือหุ้นใหญ่เกินกว่า60%นะใช่หรือเปล่าและมันเป็นไปไม่ได้นะครับกับการที่พูดถือหุ้นจะแต่งตั้งประธานบริษัทแล้วประธานบริษัทแต่งตั้งคุณเป็น c e o อีก เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากผมก็บอกให้แล้วทุกครั้งที่คุณทวงเงินคุณไม่เคยทวงเงินในฐานะของบริษัทผมไม่เคยได้ยินเสียงเขาว่าบริษัทจากการที่คุณทวงเงินจากมูลนิธิเลยโปร่งใสตรงไหนคุณใช้คําว่าผมผมผมและเงินของผมทุกครั้งและอันนี้ที่คุณถามผมว่าการที่ผมเป็นการจ่ายเงินน่ะชื่อว่าบริษัทอะไรผมก็บอกผมเป็นผู้เสียหายเพราะว่านี่คือเงินที่ผมโอนไปชื่อทันกวิน ผมเอนเงินไปโดยคิดว่าเป็นการโอนให้กับมิสแกรนแม่รับจังหวัดและคิดว่าคุณจะดูแลเรื่องนี้แต่จนถึงปัจจุบันตั้งแต่2,566งานผม,มังได้ไม่ครบผมเอาเรื่องนี้ไปสอบถามเพื่อแจ้งเป็นหลักฐานต่อพนักง,งานสอบสวนพนักง,งานสอบสวนคือสอบสวนกลางว่าไอ้รางๆตัวนี้มันเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่าแต่ประเด็นคือมันต้องเข้าข่ายความผิดมูลาฐานก่อนถ้าไม่เข้าข่ายความผิดมูลาฐาน ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผิดคุณและไม่สามารถยึดทัพย์ได้แต่ว่าถ้ามันสามารถตรวจสอบเส้นเงินได้ว่าคุณได้รับเงินจากสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเข้าสู่กระบวนการในการอายัดทรัพย์เพื่อตรวจสอบไปก่อนเมื่ออายัดเพื่อทรัพย์เพื่อตรวจสอบไปก่อนคุณมีหน้าที่พิสูจน์ว่าคุณควรจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจาก การฟอกเงินคุณควรจะรู้ได้แต่คุณกลับทวงเงินเพียงแค่ห้าหมื่นบาทโดยไม่ดูสิ่งเหล่านี้เพราะมีคนบอกว่ามีการจ่ายสปอนเซอร์กว่าหกสิบล้านบาทรวยระดับหมื่นล้านบาทแต่อันนี้คุณไม่ตรวจสอบเส้นทางของเงินเลยครับว่าสิ่งเหล่านี้มาจากอะไรเนี่ยคุณไปตรวจสอบเขาเคยตรวจสอบของตัวเองไหมดรมนัทครับประธานบริษัทนะครับ ที่หลายหายคนบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสาธารณกุศลเคยตรวจสอบดูเรื่องนี้ไหมว่าการกระทําของ CEO ของคุณน่ะมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่ารวมไปจนถึงอดีตรหรือเปล่าไม่ทราบนาย,ยกสภาทนายความคุณไม่ตรวจสอบกระบวนการทางกฎหมายในฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทนายความหรือ จนกระทั่งทําให้เกิดเรื่องราวต่างๆแบบนี้ไม่ดูเลยหรือไม่ดูเลยแล้วพี่น้องทราบไหมว่าการที่คุณตกไม่มีใครไปทําให้คุ้นตกนะครับคุณนวัดนั่นแหละทําให้คุ้นตกเองกระบวนการของการถือหุ้นหรือการลงทุนในหุ้น่ะ มันไม่มีใครจะยอมขาดทุนถ้าไม่ทุนตกทุนตก,ท,นตกทุนตกนะครับอันนี้ก็เข้าใจผิดซีอก็ไม่ได้ฉลาดก็ตรงตรงกับที่ซีออ่ะไปบอกหรือประธานอะไรก็แล้วแต่ประธานกรรมการบริหารหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเข้าไปคุยอ่ะแล้วไปบอกคุณอีฟว่าผมยอมรับครับผมโง่เองคุณนวัดอิสระไกสิรงคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณพูดคุณไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน คุณไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่อาจจะเข้าไปลงทุนคุณของคุณมันตกลงมาอย่างเงี้ยเพราะป่าของคุณอย่าไปโทษคนอื่นไปยอมรับว่าตัวเองโง่แล้วไปทวงเงินห้าหมื่นบาทในตอนนั้นน่ะแล้วคุณไม่คิดถึงผลกระทบว่าสิ่งที่คุณทวงเงินห้าหมื่นบาทจากเงินที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเมื่อจ่ายไปแล้วเขาเอาไปใช้ประโยชน์แล้วจนกระทั่งคุณกันจอมพลังเนี่ยเข้าโอนเงินห้าหมื่นบาท เข้าไปให้กับคุณเพราะฟังดีๆเงินของมิสแกรนจ่ายเข้าไปให้กับมูลนิธิ50,000บาทและในช่วงเวลานั้นเงิน50,000่นบาทของคุณเอาไปใช้ในการทำถนนแล้วแต่พอวันดีคืนดีคุณเอาเรื่องที่คุณกันถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับคุณธรรมนัสไปของเงินคืนผมถามคุณว่าถ้าคุณมีจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ มูลนิธิที่เป็นองค์กรที่ไม่สาบายกไรจะเอาเงินห0 0 0มบาทมาคืนให้คุณได้อย่างไรเพราะเงินของคุณเอาไปทําถนนแล้วแปลว่าคุณนวัดอิสระไก,กศรศีลใช้ความเป็นบริษัทมหาชนไปทวงเงินจากบูลนิธิด้วยหวังว่าจะเอาเงินของคนอื่นที่บริจาคเพื่อการกุศลเข้าไปที่บริษัทเองเพราะอะไรเพราะในเมื่อห้าหมื่นบาทของคุณจ่ายเข้าไปที่บริษัท ห้าหมื่นบาทของบริษัทจ่ายเข้าไปที่มูลนิธิมูลที่เอา50าหมื่นบาทไปทาถนนแต่อยูว่าวันดีคืนดีบริษัทบอกจะเอาห้าหมื่นบาทคืนแปลว่าแปลว่ามูลนิธิต้องเอาเงินต้องเอาเงินจากคนอื่นที่บริจาคเพื่อการกุศลนะไปคืนให้กับบริษัทมหาชนคือมิสแกรนคำถามคือว่าแล้วผู้บริหารของบริษัทรู้เรื่องนี้ไหม มูลนิธิเนี่ยจะทําอย่างไรในการที่เอาเงินของคนอื่นมาจ่ายให้กับบริษัทมหาชนคุณกันก็บอกว่าในเมื่อไม่มีเงินคุณกันก็โอนเงินให้กับบริษัทบริษัทบอกไม่เอาคุณกันก็บอกโอเคในเมื่อมูลทรัพย์มูลนิธิไม่มีเงินคุณกันก็โอนเงินเข้าไปให้กับมูลนิธิและเขียนสลักบอกว่าเงินนี้ให้จ่ายให้กับบริษัทก็แปลว่าเงินที่บริษัทได้รับ มาจากคุณการที่เขียนสลักหลันให้คุณคุณจึงพอใจคำถามคือคุณเป็นซ e o ของบริษัทมหาชนเนี่ยคุณทำห้าหมื่นบาทให้เกิดความวุ่นวายขนาดนีดจ้จนกันคุณตกจากเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่ตระหนักเรื่องนี้ไหมไม่ตระหนักอะไรเลยเอองงมันขึ้นอยู่สติปัญญาครับผมเล่าเอาใหม่เข้าใจว่างงฟังใหม่นะ มูล,ลนิธิพี่อี้ทราบแล้วสิบโมงครึ่งเจอกันสิบโมงครึ่งเจอกันเดี๋ยวจะเป็นเอกาสารพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเจอกับพี่อี้แล้วไปร้อปงประธานรัฐสภา,สต,าต่อมูล,ลนิธิคือองค์กรที่ไม่สมัคหาก,กําไรมูลนิธิคือองค์กรที่ไม่สมัหากําไรนายเอจ่ายเงินเข้ามาเพื่อประโยชน์สาธนะารณะนายบีจ่ายเงินเข้ามาเพื่อประโยชน์สาธารณะ นายซจ่ายเงินเข้ามาเพื่อประโยชน์สาธารณะมิสแกรนจ่ายเงิน50,000ืนบาทเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะมูลนิธินำเงินห้าหมนบาทของมิสแกรนไปทำถนนแปลว่าเงิน50,000ืนบาทนั้นได้นำไปใช้แล้วแต่ปรากฏว่าคุณนวัดอิสระไกลศีลไปทวงเงินว่าขอห้า0 0ื่บาทคืนผมถามพี่น้องว่า บูรณิธิไม่ได้ทำกำไรเงินทุกอย่างมาจากการบริจาคจะเอาเงิน50,000่นบาทที่ไหนไปคืนให้กับคุณนวัดครับคิดด้วยจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์หน่อยคุณคิดหน่อยสิครับว่าทนายความที่ดูอยู่คิดด้วยสติปัญญาของความเป็นมนุษย์ที่มีลมหายใจอยู่ว่าคุณได้รับปริญญาโดยใช้กระบวนการทางกฎหมายในการหาเลี้ยงชีพเนี่ยใช้จิตสำนึกในการคิดอะ ว่าการที่คุณร่ำเรียนมาคุณพ่อคุณแม่ที่สั่งสอนมาให้คุณเป็นคนดีะสิ่งเหล่านี้สิ่งที่คุณกําลังจะจ้องเล่นผมอ่ะคุณทําเพื่อคุณธรรมหรือทําเพื่อเงินตราคุณต้องคิดเรื่องนี้ด้วยคิดให้ดีๆนะคุณเอาผมเอาคุณตุยนะบอกก่อนนะแล้วคนเหล่าเนี้ยที่ออกมาด้อยค่าและพูดต่างๆคุณต้องระหนักถึงความเป็นมนุษย์ของคุณด้วยนะครับว่าสิ่งของกำลังพูดอยู่อยู่บนจิตสํานึกถ้าคุณอยากจะพิม์อะไรโดยที่ไม่มีจิตสํานึกสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้ตุยดีนะครับ ผมจะบอกต่อว่าเงินในเมื่อเขาจ่ายไปแล้วเขาไม่มีเงินคืนให้คุณน่ะเพราะถ้า,าว่ามูลิธิเอาเงินของคนอื่นมาจ่ายให้กับมิสแกรนเพื่อตามความพอใจของมิสแกรนน่ะหรือความพอใจของคุณนวัดน่ะแล้วคุณคิดถึงคนที่บริจาคไหมว่าเขาต้องการเอาเงินเหล่านั้นไปเพื่อสาธารณกุศลไม่ได้เอาไปจ่ายคืนให้กับมิสแกรนเคยคิดไหมเคยมีจิตสำนึกแบบนี้ไหมคุณพ่อคุณแม่เคยสอนไหม ว่าคุณทํากิจกรรมเพื่อสาธารณะเหล่านี้แล้วอ่ะคุณต้องการเงินคืนนะ่ะมูลนิธิจะเอาเงินคืนมาจากไหนผมจะบอกให้ถ้าคุณรู้ทางด้านของกระบวนการทางบัญชีเมื่อเงินเข้ามาแล้วคุณขอเพียงแค่ว่ามูลนิธิเขียนว่าได้มอบหมายให้เนี้ยจ่ายให้มันทําได้แต่คุณเรื่องมากคุณเรื่องมากต้องการให้มีเลขบัญชีจากมูลนิธิเท่านั้นทั้งที่ตัวเงินคุณได้คืนไปแล้วเนี่ยมันควรจะจบแต่เพียงเท่านั้น แต่ขอเอกสารหลักฐานเขียนก็ได้ว่ากรณีดังกล่าวนั้นน่ะเป็นกรณีที่คุณกันน่ะส่งมอบเงินเนี่ยแล้วจ่ายให้แทนมูลนิธิแล้วก็รับอันนี้นเป็นเอกสารประกอบไปมันก็จบแต่คุณต้องการทําให้เกิดความยุ่งยากกับมูลนิธิอ่ะคุณเป็นซีอที่มีสติปัญญาจริงหรือเปล่าและมีคุณธรรมจริงหรือเปล่ากับการสร้างความเรื่องราวให้มันเกิดความวุ่นวายกับมูลนิธิที่ไม่ได้ใส่ว่าหาก,กําไรไม่คิด ไม่เคยคิดไม่เคยคิดมหาวิทยาลัยหอการค้าคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรเศรษฐศาสตร์ที่สอนคุณมาเคยสอนไหมว่าหลักหรือกระบวนการทางเศรษฐศาสตร์มันต้องมีจิตสํานึกอยู่ในหัวใจด้วยไม่ใช่มองแก่เฉพาะเรื่องของการบริจาคเพื่อรับประโยชน์ทางภาษีไม่ใช่ความเป็นมนุษย์อ่ะมาจากคพาว่ามันลนะกับอุสยะที่แปลว่าสําเร็จได้ด้วยใจ